วันนี้ผมมี Honda Civic นะครับ ปี 969798 นะครับโฉมนี้มันยังไม่ใช่ REV นะครับ ถ้าปี 99 2000 ก็จะเป็นตัว REV แต่พื้นฐาน body เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถคันนี้ครับ ว่าจะสวยขนาดไหนในราคาหลักหมื่น เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยครับไป สำหรับรถราคาหลักหมื่นครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู Honda Civic คันนี้ครับ ก่อนที่จะไปดูคันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Channel 168 ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูคันนี้ครับ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ 1,500 cc VTEC ครับ เครื่องยนต์ VTEC แล้วห้องเครื่องสวยนะครับ เดี๋ยวผมรายงานตรงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องก่อนครับ คันนี้ราคาหลักหมื่นนะครับ คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1,500 cc VTEC ครับ เกียร์ออโต้ 4 สปีดนะครับสำหรับรุ่นเก่านะครับ ผมบอกได้เลยนะว่าเครื่องตัวนี้ทนดูแลง่ายครับ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ รถขับไกลได้ปกตินะครับ การันตีว่าไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอน เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องคันนี้ครับ คันนี้ก็คานหน้าเดิมจากโรงงานครับ สีคานหน้าเดิมจากโรงงานสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ เนี่ยสติ๊กเกอร์มอกมาตรฐานทุกอย่างยังอยู่ครบ สีห้องเครื่องแห้งนะถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านขวานะครับเมสปอร์ตเดิมจากโรงงานนะครับ ซอกเดิมจากโรงงาน ห้องเครื่องสวยนะ ผมบอกได้เลยว่าห้องเครื่องคันนี้สวยนะครับ เลขตัวถังอยู่ตรงนี้ครับ ตรงโอนได้ชัดเจนครับ รับประกันรถไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับ ผมการันตีได้เลย ไม่มีแน่นอนนะครับ รถเก่าเนี่ยส่วนมากถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขาไม่ซ่อมกันอยู่แล้ว ด้านซ้ายของตัวรถเบ้าหัวโช้คนะครับเดิมจากโรงงานสีห้องเครื่องถือว่าสวยงามนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับแอร์เย็นแน่นอน ปัญหาความร้อนไม่มีครับฝาเนี่ยพ่นใหม่ฝานี้สวิตช์พ่นใหม่นะครับพ่นเป็นสีแบบ powder coat อะสีคล้ายๆคล้ายๆนะครับแต่ว่าเป็นสีย่นนะครับก็ถือว่าดูสะอาดห้องเครื่องสวยนะครับในราคาหลักหมื่นครับไฟหน้าใสๆขัดใหม่ดูแลให้เลขทะเบียนไม่ได้ให้นะครับคันนี้ผมบอกได้เลยว่าบอดี้สวย แล้วก็เดี๋ยวมีตำหนินะครับรายงานตรงๆชัดเจนรถไม่มีผุแน่นอนครับหม้อน้ำยังเป็นหม้อน้ำเดิมอยู่เลยนะครับหม้อน้ำพวกนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าดูแลและ service ง่ายครับระบบแอร์เย็นแน่นอนเดี๋ยวผมพาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆตัวรถคันนี้ก่อนครับไปดูด้านหลังของตัวรถกันครับคันนี้นะครับรหัสบอดี้ก็จะเป็น Civic EK ครับติดฟิล์มใหม่รอบคันนะครับจากเจ้าของเดิมแล้วก็ล้อแม็กเนี่ยเจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมานะครับเป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วเดี๋ยวผมจะพามาดูช่องยางอะไหล่ด้านหลังครับเสน่ห์อยู่ที่ภายในด้วยนะครับแล้วก็ช่องยางอะไหล่ด้านหลังนะครับช่องเก็บของอะไรประมาณนี้สะอาดนะครับเพราะว่ารถผมได้เก็บสีมาบางชิ้นจากเจ้าของเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็นพับเดิมจากโรงงานแต่มีการแปะนิดเดียวนะครับนี่ แปะตรงนี้นิดนึงนะครับนี่ แปะตรงนี้นิดนึงแล้วก็แปะด้านขวานิดนึงแค่นี้ครับแต่ไม่มีชนหนักเดี๋ยวผมจะดูองค์ประกอบข้างในด้วยนะครับรายงานตรงครับไม่ต้องเสี่ยงว่าจะโดนย้อมหรือว่าไม่แจ้งไม่ตรงอะไรประมาณนี้นะครับนี่ครับช่องยางอะไหล่สวยนะครับช่องยางอะไหล่ก็นี่เห็นไหม ร่องเดิมแล้วก็แดมเดิมจากโรงงานนะครับก็จะโดนนี่ฝั่งนี้นิดนึงเหมือนถอยชน นิดเดียวครับแต่ไม่ถึงข้างในตรงนี้แดมเดิมนะ วิธีการดูรถดูง่ายๆครับไม่ต้องห่วงครับผมรายงานตรงเห็นไหมครับ นิดเดียวแค่ตรงนี้ครับแค่ตรงนี้ย่นนิดเดียวเองไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ100%รถไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับไม่โดนลึกนะครับ นี่ครับฝั่งนี้ยังเดิมแดมยังเดิมอยู่เลยครับสีแดมยังเดิมอยู่เลยครับไม่พ่นสีนะสีแดมยังเดิมไม่พ่นสีครับไม่ได้โกหกด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเก็บความเรียบร้อยให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ ปิดท้ายง่ายนะครับพวก fitting พวกสเกลต่างๆก็ยังเข้ารูปเข้ารอยเพราะว่ารถไม่มีโดนหนักไม่มีโดนหนักไม่มีชนหนักเลยเสน่ห์คันนี้อยู่ที่ภายในประตูปิดนุ่มนะครับ นี่ฮะ ประตูปิดนุ่มทุกบานเห็นนะฮะ ฟิล์มติดใหม่นะครับรอบคันแล้วก็ภายในคันนี้นะครับแผงประตูสวยนะครับสะอาด ช่างตั้มได้ขัดให้แล้วนะครับนี่ เห็นไหมฮะกาบบันไดสวยนะครับแล้วก็ตรงนี้สีเดิมจากโรงงาน สีเดิมจากโรงงานติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับประตูไม่เคยถอดนะครับประตูไม่เคยถอดนี่ฮะ นี่ครับประตูไม่เคยถอดตรงนี้จะเป็นสีปั่นยานะครับพวกขัดยาขัดสีมานะครับแค่นี้นะครับประตูปิดนุ่มทุกบาน ไม้ความเร็วก็ได้ใช้ได้หมดนะครับแล้วก็แผงประตูนะครับด้านหลังขวาสวยครับนะครับสวยเลยนี่ให้ดูตามรูปเลยครับรายงานสดแน่นอนครับแล้วก็ด้านหน้านะครับด้านหลังของคนนั่งตอนหน้าก็คือพวกกระเป๋าเบาะ กระเป๋าเบาะไม่มียืดไม่มีหย่อนไม่มียานสวยครับนะครับเบาะจะเป็นเบาะเดิมจากโรงงานครับชอบเบาะพวกนี้เพราะว่าอายุการใช้งานมันยาวแต่ว่ามันดูแลยากก็คือในเรื่องของฝุ่น แต่เราไม่ซีเรียสกันอยู่แล้วผมเลือกเป็นเบาะผ้าดีกว่าเบาะหนังครับเพราะว่ารถสปอร์ตส่วนใหญ่สมัยนี้จะเป็นเบาะ Alcantara เป็นเบาะผ้าหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันนั่งสบายมันนุ่มนะครับดูแลง่ายไม่แตกไม่กรอบตรงนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับเนี่ยสีเดิมจากโรงงาน กาบพวกอะไรเงี้ยครับเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับนะครับ ท้ายนะครับของตัวรถนะครับ เนี่ยประตูปิดนุ่มทุกบานนะครับ เนี่ยฮะ ประตูปิดนุ่มทุกบานเลยนะครับสีเนี่ยผมให้ประมาณ 85% นะครับ 85% เผื่อไว้นะครับแต่อาจจะมาดูแล้วมันอาจจะสวยกว่าที่ผมรีวิวไว้ก็ได้นะครับเกินนั้นนะครับถ้าจะให้เปอร์เซ็นต์นะผมว่าเกินนั้นนะครับสีเต็มพูดง่ายๆคือสีเต็ม นะครับสีเต็มคือพร้อมใช้งานนะครับไม่ต้องไปทำสี ใช้แบบนี้เลยนะครับในราคา 59,000 บาทแผงประตูนะครับก็จะมีกาวหมดสภาพแค่นี้ครับนะครับ แล้วก็ตรงนี้ติดตั้งเขาเรียกว่าติดตั้งลำโพงเพิ่มนะครับเครื่องเสียงใช้ได้แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องของพวงมาลัยด้วยพวงมาลัยสวยนะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเอานิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะตามอายุนะครับ คันนี้กันแดดกันฝนนะครับหน้าหนาวแล้วเอารับลูกไปโรงเรียนราคาจักรยานยนต์ ในราคา 59,000 บาทนะครับประตูไม่เคยถอดนะครับนี่ ประตูไม่เคยถอดตรงนี้ของเดิมนะครับ ตรงนี้เดิมรถไม่มีชนหนักแน่นอน นี่ฮะ ของเดิม รถไม่มีชนหนักกับบันไดสวยภายในสวย นะครับ นี่ภายในสวยกับบันไดสวยครับไม่มีหลุดไม่มีแบบลอกนะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็นพลาสติกขึ้นรูป ที่เป็นสีเนื้อพลาสติกเลย อ่ะโอเคด้านหลังนะครับคันนี้เป็นกระจกไฟฟ้าด้วยเดี๋ยวผมพา test ระบบไฟฟ้าตรงนี้น่าจะเคยซ่อมมาหรือเปล่านะ นี่เคยซ่อมมาแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็ยังดูสวยนะดูเข้ารูป ดูรวบรัดดีนะครับกระทัดรัดด้วยนะครับในเรื่องของคุณภาพตัวรถขนาดกระทัดรัดนะครับ เนี่ยพร้อมใช้งานครับ เนี่ยประตูปิดนุ่มทุกบานครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงเครื่องยนต์ของรถคันนี้ครับก่อนที่จะพามาฟังเสียงเครื่องยนต์ของรถคันนี้ครับคันนี้ก็จะไมล์มาที่ 170,000 กิโลนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไมล์แท้หรือไมล์เทียมแต่ดูจากสภาพนะ ดูจากคอนโซลก็สวยอยู่นะก็น่าจะเป็นไมล์แท้อยู่นะ นี่ฮะคอนโซลสวยนะเปิดให้ชัดๆก่อนอ่ะโอเค คอนโซลสวยนะครับข้างในสวยแอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนไม่ต้องห่วงครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้จะเป็นระบบเกียร์ออโต้เป็นเกียร์ที่ทนนะครับดูแลง่ายเอาจริงๆเลยครับดูแลง่ายเนี่ยพรมก็ยังเป็นของเดิมของ Honda Civic อยู่เลย ก่อนที่สตาร์ทเครื่องยนต์เดี๋ยวผมให้ดูเพิ่มเติมสักนิดนึง นี่พรมเดิมเบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะไม่มีขาดเนี่ยฮะเบาะใช้งานอายุการใช้งานแบบโอ้โหรถนานแล้วอะ กุญแจเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับติดตั้งให้เพิ่มเติมนะครับ2ดอก ตัวนี้จะเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเดี๋ยวลองให้ดูก่อน สตาร์ทแล้วรถสตาร์ทง่ายครับแบตเตอรี่ดีนะครับ นี่เปิดแอร์แล้วนะครับตอนนี้ผมเปิดแอร์แล้วนะ ปรับทิศทางลมนะครับ ใช้ได้ไหม ใช้ได้นะทิศทางลมใช้ได้หมดเลย โอเคนี่เห็นไหมกระดาษปลิว โอเคทิศทางลมใช้ได้นะครับ เก๊สวยนะครับ เก๊สวยอะไรภาษีครบนะภาษี69ภาษี69นี่กล่องเครื่องอยู่นี่ โอเคถือว่ารถสะอาดนะดูจากข้างใน ถือว่ารถสะอาดรถเป็นรถเก่าที่น่าใช้มากพวงมาลัย power นะครับคันนี้ แล้วก็ดูจากนี่เห็นไหม พวงมาลัยยังสวยอยู่เลยครับ รถเหมือนรถไม่ค่อยได้จอดตากแดดเท่าไหร่นะครับ คันนี้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนอีกทีก็188อันนี้179นะครับ ไปอีก10,000 โล เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อย มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนตอนนี้แอร์เย็นนะ แอร์เย็นครับไม่ได้โกหกผมเป็นร้านแอร์ นี่ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเงียบนะครับ ไม่มีปัญหาความร้อนนะครับถ้ามีปัญหาความร้อนผมแก้ไขให้ได้เลย คันนี้เครื่องยนต์เงียบนะครับ คันนี้ขอขายในราคาหลักหมื่นนะครับขายในราคาหลักหมื่นขายตามสภาพนะครับเพราะว่ารถมาก็สวยอยู่แล้วนะครับขายตามสภาพในราคา 59,000 บาทครับสำหรับ Honda Civic EK ตาโตคันนี้ไฟหน้าแท้ Honda นะเป็นของสแตนเล่แท้ นี่ครับ ไฟหน้าแท้สแตนเล่แท้นะของ Honda เลยนะ รถไม่ค่อยได้จอดตากแดดนะครับ เนื้อพลาสติกพวกนี้ยังสวยอยู่เลยนะครับนี่ ของสแตนเล่แท้ แล้วก็เคยมีการซ่อมกาวมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตามอายุนะครับ กาวมันจะมีอายุนี่ฮะซ่อมกาวมาแล้วนี่ฮะ ซ่อมกาวมาแล้ว แต่ว่าเป็นไฟโคมไฟแท้ นี่ของสแตนเล่แท้ ไม่ต้องห่วงตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่สตาร์ทเปิดแอร์อยู่ นะครับพัดลมทำงาน 2 ตัวทำงานเข้าระบบด้วยนะครับ นี่อุณหภูมิเครื่องยังไม่ถึงนะครับพัดลมก็ยังไม่หมุน อันนี้ผม test แล้วนะครับ ถ้าอุณหภูมิเครื่องไม่ถึงแล้วพัดลมยังไม่หมุนเนี่ย แสดงว่าเข้าระบบ ถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาความร้อนเนี่ย มันจะต่อเข้าระบบไม่ได้นะครับ จะดันออก อ่ะโอเค คันนี้ผ่านแน่นอนครับ เครื่องเกียร์ดีครับ แล้วก็เบอร์ยางนะครับ ยางเนี่ยดอกหนาดอกเต็ม ล้อแม็กใหม่นะครับ เหมือนเขาเปลี่ยนมาใหม่ ๆนะครับ ยางปี 2022 ครับ รถไม่ค่อยได้ใช้ดูดิ ยางปี 2022 เบอร์ยาง 19555 R15 เบอร์ยางนี้ทั้ง 4 เส้นนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ อันนี้คอมแอร์ตัดแล้วนะครับ คอมแอร์ตัดแล้วเครื่องยนต์เงียบนะ คอมแอร์ตัดแล้วเครื่องยนต์เงียบนะครับ ดูดีๆ ฟังดีๆนะครับ คันนี้พวงมาลัย power ด้วยนะครับ ปั๊ม power แห้ง คอมแอร์ใหม่ๆอยู่เลยนะครับเนี่ยเหมือน service แอร์มาใหม่เห็นไหม ตรงนี้ครับ อ่ะโอเค คันนี้เครื่องยนต์เงียบๆเลยได้ยินแต่เสียงหัวฉีด <sighs> คันนี้ก็ราคาหลักหมื่นครับ ราคาจับต้องได้ง่ายแล้ว 59,000 บาทครับ หลังคานะครับ ผมว่าสีมันเต็มนะ สีสวยเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำนะครับ สีพร้อมใช้งาน อ่ะ พูดได้ตรงๆ เพราะว่ารถมันบาง คันนี้สีเต็มพร้อมใช้งานแน่นอน มาดูเรื่องสีอีกทีหนึ่งนะครับนี่ เห็นไหมสีเงา สีเงามากครับนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปเก็บสีนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย 59,000 บาท เห็นไหมสีเต็มครับ คันนี้ผมเก็บงานในส่วนบางส่วนก็คือในเรื่องของทำความสะอาดเบื้องต้นนะครับ ไม่ได้ถึงกับทำสปาล้อแม็กนะครับล้อแม็กเปลี่ยนมาจากเจ้าของเดิม เปลี่ยนแม็กมาด้วยเปลี่ยนติดฟิล์มมาด้วยนะครับ แล้วก็ภายในสวยด้วยนะครับรถเขาก็สวยจริงๆแหละนะครับเนี่ยสะอาด ผมก็เลือกรถนะครับ ผมเลือกรถอยู่แล้วนะครับ การันตีได้เลยนะครับคันนี้เครื่องยนต์ก็1,500นะครับ รหัสเครื่องยนต์ D15B เนี่ยมันทนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานในการใช้งานเนี่ยตอบโจทย์อยู่แล้วในรถยุค 90 ครับ ภาษีก็ต่อเป็น 69 นะนี่ นี่ภาษี 69 ครับ เต็มปีเดือน 11 69 นะครับ เอาไปก็ใช้ยาวๆก่อน แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้แล้วเรียบร้อยนะครับ วิ่งไปอีกหมื่นโล ไม่ต้องไปเปลี่ยนทิ้ง คันนี้พร้อมใช้งานครับทะเบียนไม่ได้ให้นะ ใครสนใจโทรมาได้เลยครับ 0838749168 ครับ สำหรับ Honda Civic EK คันนี้ครับ ผมขายอยู่ที่ 59,000 บาทครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ VTEC นะครับ ตัวนี้ VTEC แล้วนะ เกียร์ออโต้ 4 สปีดนะครับ คันนี้ขายอยู่ที่ 59,000 บาทครับ เครื่องยนต์ D15B พร้อมใช้งานแน่นอน เป็นราคาหลักหมื่นที่ได้ล้อแม็กด้วยได้ฟิล์มใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็ภายในสวยด้วยนะครับ รถใช้งาน service แอร์มาแล้วเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ